อ๋อลุงวนกลับไปดูเหรอหรือไง
เฮ้ย
จะบอกนะ
ครับฮะ
มึงมาทำอะไรร้านไอแฮปเนี่ย
ครับ ผมมาหาเพื่อนครับ
แต่เพื่อนอยู่เหรอ
ไม่ไม่อยู่ครับผมมาดูเฉย
ดูอะไรจะเอาอะไร
ๆพาอ่าชวนเขาไปปั่นจักรยานครับ
ไม่กูถามว่ามึงอยากได้อะไรในไอแฮปอะ
อ๋อผมตอนนี้ครับอยาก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 ได้ ซี พี ยู ใหม่ครับ
ซี พี ยู ซี พี ยู ไหน
ตัวตัวตัวใหม่ครับ
ไอเจนเก้าเหรอ
ใช่ใช่ครับ
โอนตังมาให้กูแล้วกันเดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้ ประมาณห้าหมื่นอะ
โอ้ย อะไรนะครับ
ห้าหมื่นบาท
โอ้โห
ห้าหมื่น
ช่วยพี่เปาขายใช่
อ๋อ
ราคาคนใกล้ชิดเลยเนี่ย
ตัวใหม่เลยตัวใหม่เลย
นี่ผมมีผมมีห้าสิบครับตอนนี้
ไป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 
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ได้อยากมาซื้อคอม
สาวขายราคามิตรภาพ
ผ่อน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 ได้ไหมครับผ่อนได้ไหม
ไอ้เฮียได้ได้มีมีระบบผ่อน
อ๋อมีระบบผ่อนนะครับโอ้ย
เดือนเดือนละ เดือนละหมื่น ห้างวด
เดือนละหมื่น
ห้างวดดอกอีกหมื่นหนึ่งเป็นหกงวด
อ๋อ
หกหมื่น
ดอกแรง
ครับ
ออกแรง
อ๋อ โอเคครับ ไว้ไว้ผมติดต่อไหมครับ
ไอ้เชี่ยเป็นรองประธานปะเนี่ยเฮ้ยเจ้าของบริษัทปะเนี่ย เจ้าของบริษัทปะเนี่ย
ก็จริงๆแล้วผมจริงๆแล้วผมมาเป็นประธานบริษัทนะครับ
เฮ้ยบริษัทไหน
เฮ้ย
ผมแค่ผมผมแค่ปลอมตัวมาปั่นจักรยานเฉย
เฮ้ยบริษัทไหนเนี่ย
จะบอกว่าตอนนี้ปลอมปลอมตัวเป็นยามอ่ะ
ๆอ่ะใช่จริงๆก็ ผมก็เดี๋ยวตอนนี้ผมเป็นรองผู้จัดการที่ที่นี่อยู่ครับ
เฮ้ย
เชี่ย
จริงปะเนี่ย
จริงครับจริงจริง
เหมือนเจอแล้วเหี้ยดูละครบ่อยแล้วมึงอะ
อ๋อเหรอ
เออลุงลุงรีบไหมครับ
ใครเนี่ย
แค่โทรมาลุง
ฮะ
บอกให้ผมโทรมา
ใครอ่ะเราคือใครอ่ะ
เจบ๊อบอะเจบ๊อบบอกให้ผมโทรมา
ฮะอ๋อไอ้ทากะ
เจบ๊อบบอกให้ผมโทรมา
มึงอยู่ไหน
แล้วลุงผมอยู่บ้านดีจีอะ
เดี๋ยวกูไปหา
อะไรนะครับ
อีกคนนึงไอ้เหี้ยนี่ก็เด็ดเหมือนกันใช่
อากาศดีจีเหรอ
อ่า
อ๋อ
ดี จี Academy ผ่านแล้วไอเนี้ย มันตอนแรกกูชวนมันเข้าตอนแรกมันไม่อยากเข้าเว้ยมันจะไม่เข้า
อ่า
มันบอกว่ากลัวกลัวส่งไปแอดการ์ด
<laughs> โลกหลังความตายเหรอ <laughs> เรียกละเต้เลยเรียกแอดการ์ด ต้องเรียกว่าโยมโลกไอ้เหี้ย
เอ้ยขับรถภาษาอะไรเนี่ยฮัลโหล
เออ ถนนมีเก้าสิบแปดเลน แต่แต่ก็ได้อยู่ไอ้ทากาลง ไอ้คิดถึงลูกพี่มันนะดิ
ไอโลกิไงไอ้เหี้ย ไอ้เนี่ยไอโลกิไออะไรวะไอกิโล
อ๋อ
ว่าไอกิโลเพิ่งโดนตัวไปแล้วมันตายไง
เออเออเออชัวร์ชัวร์ชัวร์
มันก็เลยหย่องหน่อยอ่ะไอ้เหี้ยดีจี Academy อ่ะ
กลัวกลัว
ดีจีตอนนี้ไอ้บ๊อบกลับไปไม่ได้แล้วเมียเมียยึดอำนาจอยู่ เมียเก่าไอ้บ๊อบอ่ะ
แผลเก่าแผลเก่า ไม่กลับแล้วมันไม่อยากกลับแล้วมันอึดอัดอะบ้าเอา
เร็วๆอะ ว่าไงมันก็มาไว้ถ้าไม่อยากอยู่กับลูกพี่มันอะกูสามารถดึงดีจีได้หมดอะตอนเนี้ยกูกำลังสนใจไอ้เฮียนั้นอยู่อะอะไรใครว่าจำไอชิบะอยู่อะ
โอ้ยชิบะมันออนตลอดอะ
เฮ้ยกูมารับมึงนะไอ้ทากะ อยู่ไหนเนี่ย
บ้านมึงเหงาจังวะ
อะเหรอ ไอสัตว์
ครับลุง
กูอยู่บ้านมึงแล้วเนี่ยมึงอยู่ไหน
ผมมาซื้อสบู่ตานกแก้วแป๊บนึง
เร็วๆไอสัตว์ อยู่ไหนอยู่ร้านค้านั่นใช่ไหม
ครับครับ ไม่ผมจะถึงบ้านแล้วลุง
โอเค
แต่ชิบะอยู่ตลอดเลยนะลุง ไอชิบะ
โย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 เลือกคัดสรรมาแล้วกูคัดสรรมาแล้วหาข้อมูลอยู่
มันอยู่แบบทั้งคืนเลยอะ
กูจะในเทศคนเก่าออกแล้วเอาคนใหม่เข้าไง
ก็ไม่มีไฟแกเหรอ
ใช่อย่าไปบอกใครอะ ยังไงมึงอะ ที่กูชวนมึงครั้งก่อนอะ
อะยังไงแล้วครับ
จบแล้วนี่จบเรื่องแล้วนี่
ใช่ครับจบแล้วครับ
กูยังรอได้เลยนะแต่ถ้ามึงให้คำตอบอีกคำตอบหนึ่งนะ
ได้คำตอบอีกคำตอบนึงจะเป็นไงอะลุง
ไปเอสการ์ดไงเฮีย
โอ้โห ไปกะ
มันโอ้โห
เอาไง เพราะกูยังรอมึงได้เลย
ผมยังไม่พร้อมที่จะเจอเพื่อนอ่ะ
อะไร
มึงใครมึงหมายถึงใครกิโลเหรอ
ผมผมยังไม่พร้อมที่จะเจอเพื่อนอ่ะ
ถ้ามึงทำตัวดีๆมึงก็ไม่มีปัญหาหรอกอันนั้นมันอุบิเหตุไอ้เหี้ย มึงรู้ป่ะมันอุบิเหตุไอ้สัสมันโดนรถชนตาย
ใช่เหรอมันโดนรถชนตายเหรอลุง
ไอ้กิโลอ่ะเออกูไม่ได้ทำอะไรมันเลย
เออ เออจริง มันส่งหมอไม่ทันไอ้เหี้ย
คือกูจะเล่ากูจะเล่าอะไรให้ฟังเว้ยคือตอนนั้นน่ะมันตีมีเรื่องอยู่กับนครบาล แต่ทีเนี้ยมันไปมีปากเสียงกับนครบาลใช่ไหม แต่ที่มันไปแลกสัญญาตายถาวรกับนครบาลและทีเนี้ยไอ้คนนั้นน่ะโชคโชคดีขับมาพุ่งชนในกิโลตายหาคาที่เลย
เออ
เว้ย
จริงมึงถามไปเซิร์ชดิ
จริง
ใช่เหรอรถรถสีอะไรอะลุง
สีแดง
ทะเบียนอะทะเบียนอะ
จำไม่ได้ไอ้เหี้ยใครจะจำทะเบียนรถได้ไวะไอ้สัตว์
เอาเหรอ เอาไปผมนึกว่าแบบลุงแค้นไงลุงจำอะไรเงี้ย
ไม่จำไม่จำไม่จำกูก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอะ
อ๋อไม่จำเนาะ โอ้โห
เอาไงดอกเรื่องแล้วเอาไงดอกเรื่องแล้วมึงกับกูเนี่ย
กิโลน้ำตาตกเลย
ลูกพี่มึงก็อยู่กับกูนะไอ้บ๊อบอะ
เอาเหรอลุง
เอาไง
ผมขอคุยกับแก๊งหน่อยก่อนได้ไหมครับ
เออ อ่ะกูให้คุยตรงนี้ยังไงก็ตอนตอนนี้กูให้คำตอบให้เวลาห้านาทีเท่านั้นไปคุยเลย
ห้านาที
อ่ะกูเดี๋ยวกูเดินตามไปด้วยเดี๋ยวกูคุยด้วย
เดินตามไปด้วย
อืม
ไปคุยกับใครสาวหรือใครเอาผู้ชายล้วนนะ
ผู้ชายล้วนด้วย
ว่าแต่เมียไอ้บ๊อบครองอำนาจอยู่แล้วตอนเนี้ย
จะอะไรนะครับ
เมียไอ้บ๊อบอะ
นี่ยุคยุคยุคโซ่ครับ
อ๋อ
ยุคโซ่กับยุคธรรมนุ่ยครับ
ใครคือธรรมนุย
ไอ้หนุ่ยไอ้หนุ่ยไงไอ้ไอ้หนุ่ยหัวฝอยอะขับรถกบไงลุงไอ้หนุ่ยอะ
อ๋อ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 เออเออเออ แค่กูจะดึงคนไปเนี่ยไอ้เหี้ยถึงก็ต้องมายกบ้านด้วยเหรอไอ้สัตว์
เพชรที่ผมขุดให้เฮียไหมครับที่
ไม่อะไรนะครับ
ห้าร้อยห้าสิบห้า
ลุง
หืม
พวกหัวหัวไม่มีใครอยู่เลยอะ
งั้นมึงก็ตัดสินใจเองได้ไม่จำเป็นต้องถามเว้ย ใจมึงอ่ะอยากมาหรือเปล่ากูเอาแค่นี้แล้วกันเว้ย
เออ
ถ้ามึงไม่อยากกูก็ไม่บังคับมึง
ถูก ถูก
ไม่บังคับด้วย
มึงเป็นเพชร มึงเป็นเพชรที่มึงจะอยู่ถูกที่ นึกภาพไหม
ไม่บังคับด้วย
มึงมีมึงมึงกำลังแบบกูมองเห็นค่าในตัวมึงอะ
ถูก
ลุงอย่าพูดลุงผมจะร้อง
ไม่มึงมึงไม่ใช่คนแรก
น้ำตาจะไหล ใช่ผมจะผมน้ำตาจะไหลเพราะ
มึงไม่ใช่คนแรก
แต่ละคนได้ดีทั้งนั้นนะ
ผมเคยได้ยินคำนี้เหมือนกัน
กูจะบอกให้
ใช่ ผมใช่เพื่อนผมคนหนึงได้ดีจัด
ใคร
ได้ไปเฝ้าประตูเลย บนอากาศอ่ะ
ไม่แต่นั้นมันก็ทำผิดแก๊งจริงๆไง
อ๋อ
ตอนนั้นมันทำอะไรวะไอ้เซิร์กจำไม่ได้
มันฟ้องเพื่อนขายนาย
ใช่อ๋อใช่มันฟ้องเพื่อนขายนายตอนนั้นนะมึงคิดว่ากูจะเก็บไว้อยู่เหรอ ถ้ามึงอยู่ที่นี่ดีๆอ่ะกูก็ไม่ทำอะไรมึงหรอกเว้ย แต่มีลูกพี่มึงอยู่นะลูกพี่บ๊อบอ่ะให้ลูกพี่บ๊อบมึงมาคุยไหมโทรให้
ลูกให้ลูกพี่บ๊อบมาคุย
ไม่หมายถึงให้บ๊อบแบบมาคุยกับมึงไหม
อ๋อ ลูกลูกพี่เขายุ่งอยู่หรือเปล่าครับ
ถ้ากูเรียกไม่มีใครคำว่ายุ่งอ่ะ ไอ้เฮียบ๊อบเป็นกูเบมว่าอะไรในโทรศัพท์กูไอ้เซิร์ก
ไอไอไอแป๊บนึงนะผมระลึกชาติก่อน
อ๋อจำได้ละ
นะพี่
ไอ้บ๊อบอยู่ไหน
อะไรนะพี่
อยู่ไหน
อุ้มอยู่ อุ้มอยู่
มาหน้าบ้านดีจีดิ
ได้ได้ได้
เอาที่ใจมึงต้องการอ่ะ มึงอยากมาหรือเปล่าถ้ามึงไม่อยากมากูก็ไม่คุยแค่นั้นเอง
โอเคครับลุง เราถามพี่บ๊อบก่อน
มึงมึงมึงไม่ต้องถามไม่มึงไม่ต้องถามหัวหน้ามึงหรอกเว้ยมันอยู่ที่มึงตัดสินใจแค่นั้นเอง
ตอนนี้แบบมันมันกำลังไปได้ดีอะดิลุง
เราหมายถึงดียังไง
หมายถึงแก๊งอะ
ดีแบบไหนอะ
มันกำลังแบบมันกำลังแบบฟื้นฟูอะ
ฟื้นฟูมันก็ดีอยู่แล้วไง แต่ถ้ามึงอยากหาประสบการณ์ใหม่มึงก็ต้องมาที่นี่ แก๊งกูอะจำได้ทุกคนเว้ย
ชัวร์
ว่าใครเป็นใคร หน้าตายังไง ดีจีอะ มีใครจำมึงไหมอะ
โอ้โห
ก็ไม่มีใครจำมึงอะ แต่ถ้ามึงมาอยู่กูอะจะมีคนจำมึง แก๊งกูไอ้โชคไอ้ก๊อตที่อะไรจำได้หมดตำรวจจำได้ทุกคนคนในเมืองจำได้หมด
อืมจริงจริงครับขึ้นใจ
<coughs> มึงอยู่ที่เนี่ยใครจำมึง
เหมือนโดนหมัด โดนหมัดฮุก โทรเลย
มาแล้วมาแล้วหัวหน้าใหญ่มันมาแล้วหัวหน้าเก่า
มึงอยากจะเป็นแสงหรืออยากจะเป็นเงาอ่ะมึงเลือกเอา
โอ้โห
เอออยากจะขาวหรือจะดำอ่ะ
อยากจะเป็นแสงหรืออยากจะเป็นเงา
เนี่ยถ่ายไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ
ไม่พี่
กูจะชวนมันมา
อ่ะ
กูก็บอกให้มันเลือกเองมึงคุยกับมันดิ
เออมึงก็เลือกเอาเลยว่ามึงจะมา อะไรยังไง
มันจะไปถามผัวหน้าไปอย่างเดียวมันก็ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับตัวมันหรือเปล่าใช่ไหมบ๊อบ
ใช่ขึ้นอยู่กับตัวมึงเขาก็เคยเขาไอ้บอสมึงไม่ได้บอกเหรอว่าขึ้นอยู่กับตัวมึงไม่ใช่เหรอ ถ้ามึงจะไปก็ไป
ไม่พี่มันมันไม่มีคนอยู่ไงผมถ้าผมจะไปจริงๆผมอยากบอกไว้ก่อนไงแต่ไม่มีใครอยู่เลยตอนนั้น
จะอยู่ก็อยู่ เนี่ยอ่ะ นั่นแหละไอ้ปอน่ะ
บอสปอนะ
มึงรักไอ้บ๊อบหรือว่ามึงรักดีจีอ่ะ
เออ
มึงเลือกเอา
ผมรักดีจีครับแต่ผมก็รักพี่บ๊อบด้วย
อืม แต่ถ้ามึงออกมาแล้วมึงก็ต้องไม่รักดีจีมึงต้องเกลียดดีจี
อื้อหือ
ดีจีมันขี้ตีน
ต้องเกลียดดีจีโอ้โห
ใช่
พี่ว่าพี่พี่เกลียดดีจีป่ะพี่
หืม
พี่เกลียด
ไปแถวอะ
นี่ผมกระซิบโอ้โห
เห็นไหม
อ่ะไปแถวอะ
โอ้โห
กูมาอยู่ต้นแถวแล้วตอนเนี้ยมีอะไรป่ะ
ใช่
อื้อหือ
ยืนมาครึ่งชั่วโมงมันโดนด่าไม่หยุดเลย
โอ้โห เชี่ย
<laughs> มึงออกเถอะไอ้เหี้ยจริง
เราจะครองโลกด้วยกันเว้ย อยากฟังเป้าหมายของเราไหม
จะคลองอะไรนะลุง
เออ
เป้าหมายของเรา
ของวันพีซก่อนไหมวันพีซก่อนตอนนี้เราต้องเอาวันพีซ
จะทำให้คนอ่ะเกลียด
เป้าหมายลุงเหรอ
เกลียดทั้งหมดเว้ย
อ่าทั้งหมด
ทั้งหมดของ
โดนลุมทั้ง
ใช่
ประเทศเพราะว่าตอนเนี้ยประเทศที่กูมองอ่ะ
เมือง ทั้งโดนลุมทั้งเมือง
คือมันมีแต่แบบคนไม่ชอบกันไงแต่ถ้าเราเป็นประตูศัตรูคนทั้งประเทศอ่ะคนทั้งประเทศเขาจะจับมือกันแล้วเราจะรักกัน
เออ เออถูก
เออ
แล้วจะยอมตายเพื่อ
จริง
สุดท้าย
ประเทศ
อืมสุดท้ายอ้ายเจ็บ
แล้วเราจะตายอย่างสุภาพบุรุษและคนจะจำเรา
จริง
เรามีเป้าหมายพวกมึงมีเป้าหมายมึงอะมีเป้าหมายหรือเปล่า
แล้วเราจะไปอยู่
ดี จี คืออะไรเป้าหมายของ ดี จี คืออะไร
โอ้โห
กูอะมีเป้าหมาย
ใช่คือตามล่าหาวันพีซ
ถูก
มัน
เพื่อ
อะไรอ่ะ
พีไว้ก่อน
ไปเกาะลับเทล
ใช่
อะไรอ่ะ
ลาฟเทลมันคือครอบครัวเว้ย
ใช่
ที่เราผจญภัยมาด้วยกัน
เป้าหมายผมจะตามหาก๊อตครับ น้ำซุป ผมจะตามล่าหาฟูลคอร์สอะเป้าหมายผม
แม่งฉีกแม่งไปโทริโกะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย แหม่สมัยใหม่ซะด้วย
เร็วๆไอ้เหี้ยมีเวลาไม่เยอะเร็วๆ
ได้ครับ
ตอนนี้เลย
ตตอนนี้เลย
เขาก็ให้เวลามึงเยอะแล้วไม่ใช่หรอ
กูให้มึงเวลาเป็นเดือนแล้วไอ้เหี้ย
เออมึงก็ตัดสิน
กูรอ
เออ
ใจดิว่า
กูมึง
ตามจีบ
มึงจะอยู่หรือจะไป
บอกว่ามึงมึงรอมึงรอจบกับนครบาลไอ้สัตว์
นานแล้วเนี่ย เออ
กูกูเป็นคนที่ไม่รอนะไอ้เหี้ย
มึงจะจบแล้วไหม
เออ
ก็ให้คำตอบมาดิจะไปหรือไม่ไปแค่นั้นเองเขาก็รู้เรื่อง
เออ
ได้ครับ
หมดแล้วดิว่าว่า ว่าไง
เออตามจีบนานแล้วเนี่ย เล่นตัวเนี่ยมึงเนี่ย
โห นะครับ ไปได้ครับ
โอเคไปขอ
เออ ก็แค่นั้น
ออกเลย
หัวไม่อยู่อะดิลุง
ผมไม่อยู่ก็ออกได้ปะ เดี๋ยวไปขอมันดิว่า
มูฟออนแบบไม่เออ
สามารถปลดแลกหนึ่งได้ไหมใครมีเบอร์มาโคบ้าง เอาไปเลยแล้วกันไม่ต้องบอกใครไปใส่สูตรเลยใครมีเบอร์มาโควะ
ไม่มีพี่
ไอ้เซิร์กโทรหา
ไม่มีพี่นี่เนี่ย เนี่ยพยานเนี่ยพยานเนี่ยดิ้นหนึ่งทีขอพูดอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวผมโทรหานะนายผมโทรหานาย เดี๋ยวยื่นเรื่องให้แป๊บนึง
เนี่ย มีเรื่อง
ครับโอเคครับ
ก็คือไอ้ทากะโอเค
ใครวะเนี่ย
ไม่ยากไม่ยาก
โอเคครับ
ผมว่าเป็นคนชอบคนคุยสนุกไว้แบบกวนตีนอะ ไอ้นี่ผมคุยนานแล้วถ้าคุณไม่ได้ดูอ่ะไม่ได้ย้อนหลัง
มึงก็ไปบอกลาเพื่อนในบ้านให้เรียบร้อยให้นั่น
ฮัลโหลนะ ฮัลโหลครับนะ
เออโทรหาโรเบิร์ตดิบอกว่าหนึ่งแลกหนึ่งอีกเหมือนเดิมไหม
อ่า เราเราเราได้ตัวมาเพิ่มหนึ่งคนนะนะเดินเรื่องไก่มอโค่หน่อยดิว่าขอขอหนึ่งแลกหนึ่งไหม
กูให้สองเลยกูให้สองเลย
ตอนนี้เลย ให้สองเลยให้สองเลยให้สองเลย
ขอสี่ครับขอสี่ขอสี่
สองสองแลกหนึ่ง
สี่ก็เฮียแล้วสองพอ
<laughs>
สามได้ไหม
อ่าอ่า
ไอ้
อ่ะลุง
มึงมึงโชว์ดิมึงมีเฮียอะไรบ้างอะ มึงโชว์ดิ นั่นแฮะไม่ต้องโชว์ด้วยคุกเข่า
เฮ้ย
ขอเถอะไอ้เฮียนี้ขอบึกบึกดิไอ้สัตว์นี่เฮียโชว์หน่อย
สวิตเวทต้องมีไล่ทากะเนี่ยจำได้ ไอ้อันนี้อ้วนไอ้เหี้ยนี่อ้วนทากะ
เฮ้ยอ้วนตุ้ยอยู่ เฮียนานๆทีเจอคนอ้วนตุ้ยสัตว์ได้ได้มึงผ่าน
ว่าอ้วนตุ้ย
ไม่ตอนกูรับคนเข้ามาไม่มีเฮียอะไรเลยไง
คือ
โอ้โห
ที่ใจมึงคิดว่ามึงไปห้องเชือดแล้วใช่ไหมเนี่ยแบบว่าลงข้าหมูอ่ะ
แป๊บนึงนะลุงผมเอารถไปคืนก่อน
ทำไมทำไมมันผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันระวังตัวว่ามันจะตายตลอดเวลาเลยอะลุง
เออ
แบบภาพจำกับลุงมันไม่ค่อยดีเลยเนาะ มันเหมือนมันมันมันคิดว่าเหมือนมันกำลังจะตายอ่ะ
ไม่รู้
คนด้วย
ไปไหน
ไปไหนไปไหนอะ
ไป อยู่กับพี่บ๊อบ
เจ เค นะ
เออไปอยู่กับพี่บ๊อบกูนั่งไว้ก่อน
แปลก
ไป กูพานี่จองตั๋วเที่ยวแอดการ์ดไปก่อนเลย
อ๋อเหรอ
อย่างน้อยผมขอมายืนประตูแบบไอกิโลได้ไหม
ผมคุยกับพี่แล้วครับพี่ผมมาแล้วครับพี่ก๊อฟมาแล้วครับ
เขาว่า
ขอไปยืนที่อื่นที่ไม่ใช่ประตู
บอกว่า โอเคครับผมลุงจะคุยกับเขาหรือเปล่าเพราะพี่ผมยังอยู่
เออเออเออ
เขาว่าไงบ้างเดี๋ยวขอเดี๋ยววันพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวกูให้มึงตัดสินใจวันหนึ่งแล้วกันกูไม่อยากรีบกับมึงเคสมึงอ่ะกรณีมึงเดี๋ยววันพรุ่งนี้
อ๋อ ได้ครับ
มึงทำอะไรธุระให้เสร็จแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ได้ครับลุง โอเคครับได้ครับ
วันพรุ่งนี้ โอเค
ได้ครับ
ลาเพื่อนยัง
ละลาแล้วครับ
เพื่อนว่าไง เวลานี่นั่นน่ะ
เพื่อน เพื่อนเพื่อนไม่พูดอะไรเลยครับ
เฮ้ยมาคุยเอ้ยมาคุยอะไรกับเพื่อนมึงก่อนไหม
ฮัลโหลครับนะ
มา
อ่าครับว่าไง เรียบโอเคมันดิวนะมันดิวลง
สองหนึ่งนะ
โอเค อ่า
อ่าเพราะว่าไงวันจันทร์มาเข้าได้อยู่แล้วเว้ยพวกเนี้ย
สองหนึ่ง
ยิ่งเยอะกูยิ่งชอบ
Very good เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง กูโชว์หน้าใหม่ก่อนแล้วกันก่อนจะ
ให้พวกมึงอ่ะทำตัวดีๆไว้นะเว้ย เดี๋ยววันหนึ่งมึงอาจจะมาอยู่ตรงนี้แหละ มึงจำไว้พวกมึงอ่ะไม่ใช่ดีจี
โอ้โห
มึงคือ ดี จี Academy จำไว้
เจ็บเลย คำนี้เจ็บเลย
มึงเหมือนโรงเรียนเตรียมอนุบาลอ่ะแบบ
ทำตัวดีๆไว้
เข้ามัธยมอ่ะ
เจอกันในหลุมเพื่อนบ๊ายบาย
เออเดี๋ยวกูไปอยู่กับไอ้กิโลละฝากเยี่ยมด้วย แต่กูไม่ได้ยืนประตูนะกูยืนกูยืนอีกทีหนึ่ง
ผมว่ามันคุยกันเรื่องลุงชัวร์ ไอ้
มาเปิดประตูแต่กูยืนปลายประตูนะ
ปฏิทานลุงยับอ่ะผมบอกเลย
ไอ้ไอไปเจอกันหน้าบ้าน เจ เค ไอทากะ
ได้ครับ
เกี่ยงกันออก
เรียกแอดมินดิ ในพวกนี้มันก็จะรับคนเข้าอยู่แล้วเว้ยมันก็ไม่ช้าไม่เร็ว
ไปบ้าน เจ เคเลยนะ
สองไม่เป็นไรมันเราจะได้เดินโดนแบบสนุกสนุกไงตอนนี้กูยังมองไม่ค่อยสนุกอ่ะ อยากโดนแบบลงตีนอ่ะ แบบไม่มีทางดิ้นอ่ะ ชอบไอ้เหี้ย ใครเอ่อวะ
น่าจะพวก อินเวด
โอ้ยเคียเซิร์ฟมึงดูดิ ลงแบบโง่ๆอ่ะไอ้เหี้ย
แดงอ่ะ
กูเริ่มรับคนเยอะขึ้นไปเรื่อยๆไปเนี่ยไอ้เซิร์ฟ
ไอ้นะลุง
เริ่มเยอะขึ้นไปไหมเนี่ยไอ้เหี้ยรับคนเนี่ย
โคตรเยอะตอนเนี้ยโคตรเยอะ
ไม่แต่มันต้องคัดออกอยู่แล้วไง พวกไม่มีไฟอ่ะ พวกขี้เกียจหนังยาวอ่ะ
หมายถึงว่าคนอื่น
ใช่ น้ำมันจะหมด ครอบครัวเราเริ่มเป็นครอบครัวใหญ่แล้ว
วันสองอัน
เอ๋ได้สมาชิกเพิ่มมาอีกคนนึงแล้ว
สมาชิกชื่อ
ทากะ
ฮะ
ทากะ
ทากะซากาโมโตะ
ไอเซิร์ฟเรียกแอดมินดิ
ชินิมุ
แล้ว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 พี่เอกอะเอาหนึ่งเดี๋ยวผมจัดการให้
อะไรนะโรเบิร์ตว่าไงนะหน้ากากเหี้ยเหรอวะนะไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่เอ็ก
ฟันขาวจั๊วเลยนึกว่าเข้าไปหาหมอฟันมา
ลุงไป
อยู่หน้าบ้าน
มึงเหรอนึกว่าไอ้บ๊อบไอ้เหี้ยใส่หน้ากาก ไปเอาใครมาเพิ่มอีกอะลุง
อ่ะกูคุยไม่กูคุยกับมันไว้นานแล้วเป็นเดือนนึงมั้ง
อ๋อทากะดีจีนะ
สิบแปดปีแล้วเมื่อสิบแปดปีที่แล้ว
เหรอ
ใช่มันเคยด่ากูไอ้หนวดขาว ตอนที่ตี
แล้วมันโดนใจเหรอ
ใช่แล้วมันก็แล้วกูก็ชวนมันมาแล้วบอกผมไม่เข้าครับผมกลัวไปแอดการ์ด ตามไปโลเกีย
แอดการ์ด
ดีป่ะคนดีป่ะคนดีป่ะ
มึงติดแอคเหรอ
เอ๊ะคนนี้มานี่ทากะมึงเข้าได้เลยไม่ต้องมีดีเลย ก็คุยกับฝั่งนู้นแล้วมานี่บอกเลขเอ่อเอ็กเลขอะไร
เลขสอง
ผมเลขเจ็ดห้าสามครับ
กฎของการเข้านะ
ห้ามยุ่งกับ story อื่นแค่
ห้ามยุ่งกับ story
ใช่ห้ามใช่ได้แค่แก๊งเดียว
แต่เจ็ดวันถึงจะได้ปกติ
ใช่ แต่ตอนนี้มึงแค่ยุ่งได้กับซิกซิก
คนจะขอเพิ่ม
ครับ
ถ้ามึงมีเรื่องคนอื่นก็ไม่ได้ใช่ในนามแก๊ง
จะถูกเตะออกทันที
โอเคโอเคได้ครับผม
เสร็จแล้ว
ไปเปลี่ยนเสื้อ ไอ้ไทย พามันไปดิมึงต้อนรับมันหน่อยมึงเป็นพี่เลี้ยงมันตอนนี้ตั้งแต่วันนี้ไป
ลงมานี่ ไปเปลี่ยนชุด
เออพี่
ได้ได้นี่แหวนยัง เก็บรถได้ปะ
เนี่ยรุ่นพี่มึงเคารพไว้มานี่ไอ้สก็อตดูแลมันด้วยเนี่ย
ต้องลองเก็บรถดิ
ไอ้ทากะเหรอ
เออ มันอยู่ยุคมึงปะ
ผมมาก่อนครับผมยุดก่อตั้ง
ไอ้หัวออกเข้าใหม่ก่อนได้ไหมลุงหัวรีบ
เอาเข้าใหม่เลยเอาเข้าใหม่เลยเอาเข้าใหม่เลย
ทากะนั่งไปไทยอ่ะ
นะครับสองรอบ
ไปหาตัวหลุดต่อไปไปหาตัวหลุดต่อไปหาตัวหลุดต่อไปหาตัวหลุดต่อ
ไม่มีบาทตัวข้างบนอ่ะไม่มีบาท
ใช่หรอมีมีมีอะไรมีอะไร
บนไม่บัตรฉลาม
ฉลามลง
ไปห่อได้เลยครับไปห่อได้เลย
ไปห่อดิไปห่อดิ
มีมีถุงไหมครับมีใครมีถุงไหมครับ
มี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 
อยู่อยู่ชั้นบนสุดเลยพี่
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง